ครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยเป็นโจร
เป็นโจร
ใช่
ขโมยกระเป๋าหรือฉกชิงวิ่งราวหรืออะไร
เข้าบ้านร้างไปเอาสายไฟ
ขโมยทองแดงโจรขโมยทองแดงนี่เองไอ้พวกนี้นี่เองที่รัฐบาลตามหาอยู่ถ้าพูดถึงเรื่องขโมยเนี่ยหนูก็เคยนะ
โอ้ไม่เคยทำอะไรพี่
คือทุกคนเอาจริงๆมันไม่ใช่คนดีหรอก ถูกไหม จุดเปลี่ยนของชีวิตคืออะไร
ตอนปิดเทอมผมก็จะมารวมกลุ่มกับเพื่อนเพื่อไปเป็นเบื้องหลังกองถ่ายไปช่อง3ไปช่อง7ตามละครอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้วันละพันนะพี่แต่ตั้งแต่ตีสี่ยันตีสี่อีกวันหนึ่งเจอนักแสดงที่เขาเก่งๆอ่ะเฮียเมื่อกี้ยังหัวเราะอยู่เราอยู่ดีเลยพอกล้อง action ปุ๊บเขาร้องไห้ได้ผมรู้สึกว้าวกับสิ่งนี้มากก็เลยแบบเชี่ยเฮ้ยกูจะเป็นนักแสดงนี่แหละ
ซูซูกิมอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม รับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา SuzukiFronxMaintenancePackage นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99% สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับซูซูกิ
ไม่มีเงินกิน <laughs> เคยเป็นโจรด้วย ถ้าเกิดจะพูดให้คอนเซปต์รายการนี้ก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยเป็นโจร
เป็นโจร
ใช่
ขโมยกระเป๋าหรือฉกชิงวิ่งราวหรืออะไร
เข้าบ้านร้างไปเอาสายไฟ ขายทองแดง
ขโมยทองแดงโจรขโมยทองแดงนี่เองไอ้พวกนี้นี่เองที่รัฐบาลตามหาอยู่ฝาท่อเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแต่เอาไอ้นี่เขาเรียกอะไรวะในมอเตอร์ไซค์มันจะมีตาสัญลักษณ์ของ Honda ไปแงะและขายเมื่อก่อนขายได้อัน300 บาท แพงมากจุกลมยางอะไรเงี้ยขี้ขโมยมาก
ไม่มันจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องขโมยเนี่ยหนูก็เคยนะ
โอ้ไม่เคยทำอะไรพี่
คือทุกคนเอาจริงๆมันไม่ใช่คนดีหรอก ถูกไหม มันไม่ใช่คนขาวหรอกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่คนขาว
มัน หาเงินเลยนะพี่นะ
หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ย ทำไมต้องทำ
อ้าว
เอาจริงๆบางคนไม่มีหนทาง
ใช่
บางคนเป็นคนจนเขาเลือกไม่ได้นะ
ไม่ใช่เบ้
คนรวยก็พูดได้เพราะว่าคุณมีช้อยนี่
ครับผม
ถูกว่าคุณมีช้อยคุณจะทำไอ้นู่นทำนี่ทำอะไรก็ได้แต่คนจนมันไม่มีทางเลือก
ใช่ครับ
เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เข้าตาจนหนูเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อข้าว
ไม่มี
แล้วก็มีงานไอ้ปลาลูกดอกที่วัดแล้วก็จะไปได้มาม่าอะไรเงี้ย
ลูกดอก อ่า
เราก็แบบว่าร้านปิดแล้วเที่ยงคืนหิวข้าวทำไงมุดเข้าไปเขาผ้าปิดไว้อะ
อ่า
มุดผ้าเข้าไปแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนเราก็ปลาก็ได้มาม่าได้นู่นนี่
อ่า ครับ
หยิบมาม่ามาซองหนึ่งแม่งทำอะไรไม่รู้ดังเก้งเจ้าของร้านตื่น
อ้าว เป็นเรื่อง
โอ้โหแม่งเอาไม้มาฟาดหลังอะ ไอเด็ก ไม่รู้อะไรเงี้ยมึงจะขโมยฟาดบักซะว่ากูจะจับตัวมึงส่งตำรวจ
เออ
มาม่าซองเดียวอ่ะ หนูไปนอนสถานีตำรวจอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเขาคิดเราเป็นเด็กไงแต่ว่าคือกูไปขโมยเพราะกูไม่มีอะไรแดก
โอ้ย เออหิว
ถูกป่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันคืออันนี้เข้าเนี่ยเข้าบ้านร้าง
ใช่ไม่เอาบ้านคนที่มีคนอยู่แล้ว
เข้าบ้านร้างก็คือหมายความว่ามันไม่มีแล้วสะอาดไหมล้างนี่
โอ้ย สกปรกสิไม่มีใครอยู่
<laughs> โอเค ไม่มีใครอยู่
ใช่จะเราขึ้นฝ้าอะไรปีนขึ้นฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้พวกสายทองแดงนี่เอามาเนี่ยเราต้องมานั่งปอกไหม
ใช่ ปอก ใช่ปอกดิพี่ปอกไปปุ๊บแล้วเราก็มารู้ว่าเคยปอกแล้วเอามารวมกันแล้วไปขายเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมึงแยกมาทองแดงเส้นเล็กเส้นใหญ่ถ้าเกิดแยกมาราคาได้อีกราคาหนึ่ง แล้วจะชอบพัดลมมากหลังพัดลมนี่ทองแดงเป็นมัดๆแต่ก็รู้ว่า
โอ้โหเป็นมัดเลย
ตอนทำไปใจก็เต้นนะก็คือเราก็รู้เราไม่สายนี้หรอก
ใช่เราไม่ได้แบบว่ามืออาชีพ
เราไม่ทำโดยชิลเดินไว้แล้วเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อมันกลัวหมดเลยมันอะไรอย่างเงี้ยทำก็ไม่ได้บ่อยๆนะพี่ทำครั้งสองครั้ง
เข้าใจ
พอได้เงินมากินข้าวก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นพอหลังจากที่เลิกเรียนแล้วก็
ครับ เลิกเรียนหนังสือ
จุดเปลี่ยนของชีวิตคืออะไร
จุดเปลี่ยนก็คือน่าจะ ไป ตอนปิดเทอมผมก็จะมารวมกลุ่มกับเพื่อนเพื่อไปเป็นเบื้องหลังกองถ่ายไปช่อง3ไปช่อง7ตามละครอะไรอย่างเงี้ยพี่
เบื้องหลังนี่คือไปเป็นนักแสดงเข้าฉากหรือว่าไป
เด็ก prop พี่
อ๋อ
เด็ก prop เลยมีกี่
มาจากพล็อกโอเค
ส กอตเทปห้อยถือวอพร้อมย้ายบ้านย้ายบ้านคืออะไรวะบ้านเป็นกระท่อมยกทั้งหลังแล้วย้ายมุมอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนอย่างนั้นเป็นวิ่งได้วันละพันนะพี่แต่ตั้งแต่ตีสี่ยันตีสี่อีกวันหนึ่งมันเหนื่อยมากแต่สนุกมากจุดเปลี่ยนก็คือผมได้ไปเป็นเด็ก prop บ่อยๆเข้าแล้วเจอนักแสดงที่เขาเก่งๆอ่ะเฮียเมื่อกี้ยังหัวเราะอยู่เราอยู่ดีเลยพอกล้อง action ปุ๊บเขาร้องไห้ได้ผมรู้สึกว้าวกับสิ่งนี้มากก็เลยแบบเชี่ยเฮ้ยกูจะเป็นนักแสดงนี่แหละ มันมาสะกิดต่อมอีกแล้วอะยังไงกูต้องเป็นดารานักแสดงให้ได้ไม่ว่าด้วยทางใดก็ทางหนึ่ง
คือเส้นทางการเดินทางชีวิตของพี่อาร์มเนี่ย พอไปเจอไอ้นี่ปุ๊บมีจุดเปลี่ยนให้ไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ
พอไปเจอจุดนี้มีจุดเปลี่ยนให้ไปอีกทางหนึ่ง
ใช่ครับ
ตอนนั้นหลังจากที่เราเห็นเขาร้องไห้ในทีวี
ครับ
อยากเป็นนักแสดง
ไม่ใช่ทีวีนะแต่กับตาเนื้อเลยเพราะเราเป็นเด็กพ็อปใช่ใช่ใช่
เข้าใจ อยากออกทีวีอยากเป็นนักแสดง
ใช่ ใช่ครับผม
ทำยังไงจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น โชคดีที่ผมมาอยู่ในตอนที่มีโซเชียลมันอ้าวเราสามารถจริงๆนะพี่ผมได้โทรศัพท์เครื่องแรกตอนแม่ซื้อให้ชื่อรุ่น iMobile ผมถ่ายตัวเองอ่ะตั้งแต่ ประถมแล้วอ่ะ ถ่ายโดยที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรด้วยนะแค่อยากชอบเห็นตัวเองอยู่ในมือถืออยู่ในทีวีอะไรเงี้ยก็ถ่ายตัวเองเดินไปวันนี้ผมจะไปกินตลาดนะครับผมจะไปซื้อขนมร้านประสุนะครับอะไรอย่างเงี้ยถ่ายตัวเองไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันมี เพจชื่อว่า You Like คลิปเด็ด เมื่อก่อนจะมีเพจหนึ่งชื่อว่า You Like คลิปเด็ดเขา
อยู่ไหน
ใช่เขาจะลงคลิปที่ คลิปที่จากทางบ้านเขาถ่ายลงไว้อะไรเงี้ย
ส่งมาแล้วมันเรียวๆมันตลกตลกอ่า
ใช่ ถูกต้องผมก็ทำคลิปตลกๆก็คือไปกินเหล้ากับเพื่อนนี่แหละแล้วก็ตื่นมา7 โมงเช้าแล้วก็ผมโผล่มาจากข้างรถข้างหลังแล้วก็เปิดกระจกปึ้งแล้วก็บินมาอย่างเงี้ยเราคือซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยก็ลงไปทำขำๆไปแต่คนแม่งแชร์ไป10 แชร์100แชร์1,000แชร์อยู่ไรคลิปเด็ดเอาคลิปไปลงตึ้ม โอ้โหเห็นยอดทั้งหมดทั้งมวล นี่แหละอาชีพกู ทำคลิปสั้นๆอะไรแบบนี้คลิปตลกๆฮาๆอย่างเงี้ยแหละก็เลยเริ่มทำคลิปมาเรื่อยๆก็ปังมั่งแป๊กมั่งอะไรเงี้ยพี่จนจุดเปลี่ยนมาตอนปี
อ่าอ่า
4ต้องไปฝึกงานผมก็เลยเลือกไป4ที่เอ้ย3ที่ เทยเที่ยวไทยเมื่อก่อนเทยไทยมาแรง
อ่าโอ้โหรายการแรงมากดังมาก
ใช่เทยเที่ยวไทยเฟสเฟ่แล้วก็บี้เดอะสกาส่งเรซูเม่ไป3ที่เพื่อจะไปฝึกงานเขา
คือแต่ละที่นี่มันเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราโดยตรงใส่นี้เลยนะ
ถูกต้องก็คือมันเป็น
ถูกป่ะ
production ที่แปลกใหม่อ่ะเราเรียนมาอย่างเงี้ยนะสมมติเราผมจะถ่ายรูปอ่ะส่งรูปครูให้ไปถ่ายรูปคนผมจะถ่ายรูปแค่ตาถ่ายรูปแค่ปากแล้วก็ไปส่งครูครูว่าผิดอ้าวมัน
อืมอืมอืม
art นะเว้ยเราชอบอะไรมัน
ใช่ใช่
art แต่ครูบอกผิดอะไรวะแต่ช่องพวกเนี้ยทำอะไรก็ได้
ที่แบบไม่สนโลก
ใช่มีอยู่คลิปหนึ่งของเทยเที่ยวไทยอ่ะเขาถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยพี่ดาราก็อยู่ข้างหน้า
ไม่สนโลก
พี่ป๋อมแปมอ่ะหยิบกล้องของตากล้องอ่ะและถ่ายไอ้คนนี้แทนอ่ะผมรู้สึกว่ามัน
เออ
Amazing มากอ่ะ
มันเป็นอะไรใหม่ๆมันเป็นอะไรใหม่
ใช่ เมื่อก่อนนะถ่ายรายการกล้องยังต้องหลบกล้องห้าม
ถูก
เห็น background
ห้ามเห็น
ห้ามเห็นทีมงาน
อ่า
อะไรเงี้ยแต่
เสียงนู่นเสียงนี่ห้ามได้ยิน
ห้าม จะขำก็ไม่ได้แต่กล้องต้องไปแอบขำแต่เทยไทยทำได้ทุกอย่างเฟสเฟสทำได้ทุกอย่างมันไม่มีกฎกติกาผมเลยชอบมากก็เลยคิดว่าส่งไป3ที่นี้แหละเผอิญพี่บี้รับเข้าไปเป็นเด็กฝึกงานก็เข้าไปแล้วก็ไปเจอโลกที่แบบเชี่ยนี่แหละอาชีพกูอาชีพยูทูบเบอร์นี่แหละ
อ่า เออ อืมอืม
เราเรียนมาเรามี pre-pro เกี่ยวกับการ production พี่การคิดการทำลงมือทำแล้วก็ตัดต่อเราทำเป็นหมดเราสามารถจบงานได้ด้วยตัวคนเดียวก็เลยเลือกทำอาชีพนี้ก็เลย ระหว่างฝึกงานก็เปิดช่องโอฮาน่าขึ้นมา
อ๋อพี่อาร์มเป็นคนทำ
ผมจุดเริ่มต้นเลยครับโหพี่สมัยก่อนนะผมเอาไปบอกเพื่อนนะเพื่อนที่อยู่ทีมเดียวกันก็คือไอ้พวกนี้อยู่โอฮาน่าแหละก็เป็นทีมที่ไป เป็นเบื้องหลังกองถ่ายนี่แหละก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงทำ
อ่า
YouTube เถอะกูว่าแม่งดังพวกเราแม่งมี character เมื่อก่อนพวกผมผมยาวมีหนวดกันหมดเลย
อ่า
มี character ยังไงก็ดัง
ทรงโจรอ่ะ
เพื่อนบอกคืออะไรยูทูบเบอร์ไม่รู้จักไอ้เหี้ยแม่งยังฮิปปี้เดินกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
มันก็ไปทำกันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนจากกินเหล้าอ่ะ บ่าย 2มาถ่ายคลิปกันเดี๋ยวถ่ายให้อะไรเงี้ย
อ่า เออ
แม่งมา3 ทุ่มพร้อมกับเบียร์ก้องแก้งก้อง มันไม่สนใจผมก็เลยว่าเอาไงวะก็ทำให้เพื่อนรู้ก่อนว่าอาชีพนี้มันเป็นไปได้นะเว้ยผมก็เลยกลับมาหาพี่บี้ขอยืมพี่บี้กล้อง1ตัวครับแล้วก็ถ่ายตัวเองคนเดียวคลิปโอฮาน่าคลิปแรกผมคนเดียว ถ่ายให้เพื่อนดูว่าเฮ้ยมันทำได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออเจ๋งว่ะ หนูอันนี้หนูก็เพิ่งรู้นะว่า
ครับ
หนูไม่รู้ว่าพี่อาร์มเคยไปฝึกงานอยู่กับ บี้เดอะสกา
ใช่ครับใช่ครับแล้วเราก็รู้ว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพของเราเราก็เลยทำให้เพื่อนเห็นทำให้เพื่อนดูแล้วก็พอเริ่มมีคนติดตาม500 subscribe ก็ไปเอาบอกเพื่อนนี่มึงดู500คนถ้าเกิดมันยืนตรงนี้มันเยอะมากนะเว้ยอะไรเงี้ยแล้วบอกเอาดิมาทำด้วยกันก็เลยเริ่มทำด้วยกันจาก
เออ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 
EP 2มาจนยาวถึงทุกวันนี้พี่
จุดเริ่มต้นแรกๆคือมีใครบ้างหรือมีทั้งเซตได้เลยอ่ะมันจะมีกี่คนก่อน
ม
แรกีๆห้าคนมี
5คนครับ มีอาร์มอูดเดอะมีนปกป้อง สบอน5คน
อ่า
ยังไม่มีดิวกับบิกกี้มาทีหลังมาเป็นตากล้องให้
อ่าอ่า
5คนนี้ถ่ายกันเองก่อนก็เล่นกันไป EP 2 EP อะไรอย่างเงี้ยโอฮาน่าเหมือนช่องเฟสเฟ่กับบี้เดอะสกาเอามามัดรวมกัน
รวมกัน
ทั้งเล่นเจ็บตัวแล้วก็ พี่บี้เขามีรายการชื่อว่า10วิธีนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมได้ทำเป็น10พิธีกรรมนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเอามา adapt ให้เป็นสไตล์เราก็ทำวนอยู่แค่นี้พี่เจ็บตัวบ้าง10พิธีกรรมบ้างวนอยู่แค่นี้ใช่แล้ววันหนึ่งก็ต้องหาตากล้องก็เลยไปเอาดิวกับบิกกี้มาช่วย
อืมแต่หนูจะบอกเลยว่า <laughs> ไอ้ที่แบบ ที่นั่งดูแบบถ้าสมมติว่าดูแบบว่าไม่ต้องใช้สมองคิดนะ
ครับ
ภาษาเทพอะ
<laughs> อันนั้นก็ไม่ได้ใช้สมองคิดเหมือนกันพี่
ฮะ
<laughs> อันนั้นพวกผมก็ไม่ใช้สมองคิดเหมือนกัน
เออคือจะไม่ต้องใช้สมองดูนะคือแบบดูแบบอะไรอ่ะแต่ว่ากายขำผมกุ้งกุ้งกุ้ง
<laughs> มันมาจากอะไรพี่
ไอ้ที่เรา ก็ขำก่อน
มันมาจากไวรัลสมัยก่อนนะเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วมั้งที่แบบว่าจะมีเทพต่างๆนานาไปออกรายการโหนกระแสบ้างอะไรบ้างแล้วไปขึ้นไปเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ยเหมือนเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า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  เออเออเออ
ก็เลยผมก็ตั้งมาเป็นคอนเทนต์เลย
อืมคุยภาษาเทพเนี่ย
ใช่
คือบอกเลยว่าแบบ ตอนแรกอะนะ
ครับ
อะไรวะคุยภาษาเทพแล้วพอใครหลุดขำก็ออกทีละคนทีละคนทีละคนแล้วแบบพอดูแรกๆก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
พูดอะไรวะ แต่ว่าก็อ่ะบางคนแต่ว่าจริงๆนะ
ครับ
พอเราดูเนี่ยหกเจ็ดคนเนี่ยสักพักมันจะมีอยู่คนที่มันโดนเส้นเรา
ใช่
มันโดนเส้นเราแล้วก็แบบว่าโอ้ย มึงคิดได้ยังไงอ่ะ
แล้วพอประจวบเหมาะกับรายการเกมการ์ดที่คนแม่งกึ่มๆเมาอยู่แล้วด้วยแล้วไปเล่นอีกโอ้โหแม่งฮาว่ะ
อืมอืม ใช่จริงๆอ๋อไอภาษาเทพมันจะถ่ายหลังจาก
ใช่ พอเกมการ์ดเสร็จปุ๊บมาสอนเทพกันต่อหน้าก็ยังเลอะแป้งกันอยู่แล้วก็มา
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
พูดมั่วๆกัน
อ่า สนุกหนูบอกเลยว่าเป็นรายการที่คือ แรกๆหนูรู้สึกว่า อย่างที่บอกว่าถ้ารายการเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณ20 ปีก่อนก็จะรู้สึกว่า สังคมเราก็จะตั้งคำถามว่ามึงเอาคนอะไรมา
ใช่
ถูกป่ะ
แล้วมานั่งดื่มแอลกอฮอล์ออกรายการได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่ว่าพออย่างที่บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยการทำอะไรที่เป็นสิ่งแปลกใหม่
ครับผม
เป็นการทำอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่ามาก่อนการ
ครับ
หนูว่ามันเป็นอะไรที่แบบเออมันน่าสนุกคือ หนูต้องบอกก่อนว่าหนูก็ยังมีความโชคดีที่เราอยู่ทั้งคนรุ่นเก่า
อ่าครับ
แล้วก็ใน Gen Z Gen Z อะไรเนี่ยที่เขามาใหม่ๆแล้วก็ยังทันเพราะฉะนั้น
ครับผม อืม
รู้สึกว่าเฮ้ย หนูว่าหนูโชคดีนะ
ครับ
ที่หนูได้มานั่งดูโอฮาน่าแล้วแบบตอนแรกก็จริงๆหนูก็รู้จักจากพี่อาร์มรู้จักพี่อาร์มคนเดียวแต่ว่าพอมีหนูมาทำ
ครับ ครับ
cactus เนี่ย
อืม
ก็เริ่มมาดู
ครับผม
เมื่อก่อนหนูก็ไม่รู้หรอก YouTube ไอ้จ๊อบนี่แหละอาไม่ทำ
ครับ
YouTube บอก
เออ
ไม่เอากูเหนื่อยแล้วกูไม่อยากทำกูอยากอยู่ของกูอยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาบอกไอ้จ๊อบหลานก็เลยบอกว่า อาทำก็อาก็คุยแค่เรื่องบอลคุยอยากคุยเรื่องที่ตัวเองชอบก็พอ
อืม ครับ ครับผม
ก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคทำก็ทำก็ไม่ได้อะไรก็คือเริ่มทำเป็นช่อง YouTube ของหนูเอง
ครับผม
ก็เนี่ยคุยเรื่องบอล
อืม
แล้วก็พอมีรายการเนี้ยหนูก็รู้สึกว่า รายการครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยหนูอยากเก็บ story เรื่องราวชีวิตหนูว่า บางทีบางคนที่หนูเชิญมาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในไวรัลนะพี่อาร์ม
ครับผม
เป็นลุงมนอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พี่อาร์มน่าจะเคยเห็นลุงมนตัวปูคณะเอ็ดดี้ผีน่ารักอะ
ครับผม
ลุงมนไหนมนเมืองสุรินทร์
อ่าครับ
บางคนที่เขาเคยมีพระคุณกับเรา
อืม
หรือบางคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตเรา
พี่โก้ผมคิดว่า YouTube อะเมื่อก่อนอะเรา จะสร้างความทรงจำในการถ่ายรูปฟิล์ม แล้วเอาไปล้างใส่อัลบั้มผมคิดว่า YouTube เนี่ยก็เหมือนอย่างนั้นเหมือนกันเราเก็บความทรงจำไม่ได้เป็นวิดีโอ
เป็นวิดีโอ
ใช่หรือเป็นช่องส่วนตัวของเราเองถ้าเกิดมีใครชื่นชอบด้วยก็ถือว่าเป็นโชคดีไปที่เขามานั่งฟัง
ใช่ ใช่
ผมคิดว่าอย่างนั้นพี่ผมก็มีช่องส่วนตัวของตัวเองเหมือนกันที่ช่องว่า AO Story ผมก็จะถ่าย vlog ถือกล้องคนเดียวเดินไปถ่ายตามชีวิตประจำวันไปถ่ายกินข้าวกินยังไงนอนถ่ายปกติแต่ก็มีคนที่ชื่นชอบแบบนี้เขาก็มาดูชีวิตเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการอัปเดตชีวิตตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่ผมเลยชอบอาชีพนี้มาก
วันนี้ขอบคุณพี่อาร์มมาก
ๆครับผมพี่โก
พี่อาร์มโอฮาน่าที่แบบว่ามาพูดเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันว่า
พี่จริงๆเราต้องคุยกับเด็กพวกนี้แหละพี่ออฟฟิศผมมาบริษัทผมนะจะมีการรับเด็กฝึกงานมารอบละ4คน4คน4เดือนเปลี่ยนมาทีอ่ะเพื่อมานั่งฟังไอ้พวก Gen Z พวก Gen Alpha อะไรพวกนี้แหละว่านั่งคุยว่าตอนนี้มึงคิดอะไรอยู่วะมึงอยากดูอะไรวะเพราะว่าหน้าที่เราคือการต้องอัปเดตตลอดเวลาเราจะทำรายการเดิมๆตลอดไปไม่ได้
มาถึงจุดนี้พี่อาร์มมีอะไรที่ยังอยากทำอีกไหมพี่
มีครับผมเป็นคนชอบผาดโผนอย่างที่บอกว่าผมชอบทำผมทำงานอยู่ดรีมเวิลด์ก็เล่นรถไฟเหาะเล่นอะไรมาหมดแล้วไปกระโดดร่มมาเคยบันจี้จัมป์มาเคยผมอยากอันนึงก็คือที่มันกระโดดลงมาแล้วเป็นกลางปีกไงพี่
แล้วร่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ร้อนมาวูเรามาถึงจุดหนึ่งปุ๊บกระตุกร่ม ไป <laughs> ด้วยกันนะพี่ไปไหม
ไม่น่าว่างเดี๋ยวไป มีอะไรพี่อาร์ม เอาก่อนเลย อ่ะพี่อาร์มเอากันเลยลองเลยมัน
อันนี้คือความฝันส่วนตัวใช่แต่ถ้าเกิดความฝันส่วนรวมก็คือการทำออฟฟิศก็คือโอฮาน่าแลนด์
อ่าเป็นดินแดนของพวกเรา
อยาก ดินแดนของโอฮาน่าแลนด์อยากจะทำเป็นอย่างนั้นเลยครับ
เฮ้ยดีนะหนูว่า
ใช่ครับ มันจะเริ่มจากเล็กๆเนี่ยพี่ผมจะทำ meeting เดือนพฤศจิกายนนี้15พฤศจิกายนนี้ตอนนี้บัตรหมดไปแล้วพี่
ชื่อ
โอฮาน่า meeting ครั้งที่2เคยทำครั้งที่1มาแล้ว
อ่า
ครั้งนี้ประมาณ 3,500 คนชื่อตอนอดีตปัจจุบันอนาคตผมเล่นละครเวทีกันแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตกันในนั้น
โอ้ ถ้ามีอะไรให้หนูไปแจมบอกได้เลยพี่
โอ้ได้ครับได้ครับยินดีครับ
จริงๆพี่อาร์มบอกเลย
<laughs> ยินดีครับ
วันนี้ถ้าพี่อาร์มพูดอะไรกับตัวเองได้อย่างหนึ่งพี่อาร์มอยากบอกอะไรกับตัวเอง
น่าจะขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณที่ตัวเองมีวินัย ผมเคยพูดคำว่ายุ่งสมัยก่อนเฮ้ยอามว่างปะเฮ้ยไม่มายุ่งว่ะเฮ้ยยุ่งว่ะยุ่งว่ะแล้วผมมาค้นพบว่าคำว่ายุ่งอ่ะมันไม่ควรมีในสารระบบคนที่พูดว่าตัวเองยุ่งอ่ะคือคนที่จัดตารางชีวิตตัวเองไม่เป็นมันเลยทำให้ทุกอย่างมันยุ่งเหยิงอ่ะ ผมคิดว่าคนที่ยุ่งที่สุดในโลกน่าจะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐมั้งที่เขาไม่มีเวลาทำอะไรเลยอ่ะแต่เขายังมีเวลาไปอ่านหนังสือมีเวลาไปกินข้าวครอบครัวมีเวลาไปออกกำลังกายเพราะเขาจัดตารางชีวิตตัวเองได้ดีผมก็จะขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณที่มีวินัยทำให้ตัวเองไม่ยุ่งแต่เราแค่ไม่ว่างไม่ยุ่งแต่ไม่ว่าง
อ่า อืมคำว่าไม่ยุ่งกับไม่ว่างต่างกันเหมือนกันนะ
ประมาณนี้ ต่างกันครับไม่ว่างคือเรามีอะไรทำนะมีงานทำมีภารกิจที่ต้องทำในแต่ละวันแต่ถ้าเกิดยุ่งปุ๊บอะไรมันก็ยุ่งเหยิงไม่หมดมันดูรู้สึกว่าไม่มีตารางชีวิต
อ่า ณปัจจุบันหนูก็มีคติประจำใจเขาเรียกอะไร เงินงานคือเงิน
ครับผม
เงินคืองาน
ครับ
ทำงานมาตั้งนานมีแต่งานไม่มีเงิน
<laughs> อันนี้เป็นคติประจำใจ
<laughs> ไม่ตั้งใจ <laughs> อ่ะมาฉลับอีกนิดเดียวขออีกนิดเดียว
ได้ครับ
พี่อาร์มดูบอลไหม
ไม่ดูครับแต่เล่น ไม่ได้เป็นพนันนะคือชอบเตะบอลมาก
ชอบเตะ
แต่เป็นคนจำชื่อคนไม่ค่อยได้รู้จักแค่แบ็คแฮมอะยุคตอนนั้นอะแบ็คแฮมโรนัลโด แล้วก็เอ็ดการ์ดดาวิด
อ่าแล้วมีทีมไม่ใช่รู้โอเคชอบเตะบอลดูฟุตบอลแต่ว่ามีทีมที่เชียร์ไหม
ชอบเตะบอลมาก ถ้าเกิดที่ไม่ค่อยได้ดูบอลพี่แต่ถ้าเกิดสมมติจะเล่นเกม Winning อย่างเงี้ยผมจะเลือกทีม เอซีมิลาน
อ่า
กับเชลซี
อ่า
ชอบแบบนี้มากกว่า
เอซีมิลานกับเชลซีเอซีมิลานนี่ก็อย่างที่บอกเอกาดาวิด
ครับ ใช่ใช่
เชลซีล่ะ
เชลซีด็อกบาร์ไหมครับอยู่เชลซีไหม
ฮะ
เชลซีด็อกบาร์อยู่เชลซีไหม
อยู่
นั่นแหละชอบ
ตำนานของเชลซี
นั่นแหละครับจำชื่อไม่ค่อยได้ผมก็ดูบอลไปคือเล่นมากกว่าถ้าเกิดจะให้ไปนั่งดูผมเป็นคนเที่ยงคืนผมนอนแล้วพี่โกแล้วบอลแม่งมาตีสองตีสามผมไม่ไหว
จริงเหรอพี่อาร์ม
ก็ผมตื่น7 โมงเช้าทุกวัน
ของพี่อาร์มนี่เอาจริงๆนะถ้าหนูไม่ได้สัมภาษณ์พี่อาร์มนี่ด้วยความเคารพนะ หนังหน้านี่ต้องมีตี 4อ่ะ <laughs> ตื่นบ่ายโมงเงี้ยสภาพอ่ะ
ห้าทุ่มอาบน้ำแล้ว5 ทุ่มครึ่งนั่งสมาธิ เที่ยงคืนนี้อ่านหนังสือหน่อยนึงเที่ยงคืนต้องหลับแล้ว
ทุกคนได้ยินไหมคำว่านั่งสมาธิ
นั่งสมาธิฮะ <laughs> ก็บอกแล้วไงติดต่อกับทั้งบน
โอเค
นั่งเพื่อติดต่อกับใครบางคน
ถ้ามีโอกาสอยากชวนหนูไปโอฮาน่าไหม
ไปแน่นอนครับตารางใช่มีตาราง
ไปนะหนูอยากไปแบบหนูอยากสิ่งที่หนูดูแล้วหนูอยากไปเล่นมากเลยคือโอฮาน่าเกมการ์ด
ครับ
หนูอยากไปเจอแม่นาง AI เนี่ยนั่ง <laughs> อยู่ข้างหน้า
ได้เลยพี่เดี๋ยวดูว่าจะจับ
จับผิดเก่งชิบหายเลยสักพักนึงแบบว่าคือแล้วกล้องก็ หนูกล้องกี่ตัวพี่อาร์ม
3 ตัวครับ
ตามตัวเองเหรอแต่ทำไม
ใช่
แม่งมีทุกมุมเลยนะบางทีใครแบบนิ้วชี้มาหน่อยเนี่ย
ใช่
เออ ใช่ไหม
ไม่มี มีแค่ไอเดียแหละพูดใครชี้ที่ใครชี้ค่ะใครชี้ค่ะไอเดียแค่นี้แหละ AI
คือตาไวมากเลยนะหนูอยากจะบอกว่าบางทีแบบว่านิดเดียวนี่พี่เมื่อกี้พี่ชี้แล้วแบบพอกล้องซูมไปแล้วแบบชี้จริงๆนะ
แล้วคนดู4
ชี้จริงนะ
คนพี่นั่งเรียงกันข้างหน้าอย่างเงี้ย จับคู่เลยว่าใครดูคู่นี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เคยมีเพลินบ้างไหม
มี เบลอด้วยเหมือนกัน โดนดื่มด้วยเผลอๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
AI ผิดแล้วมึงมากินแล้วมากิน
เห็นอยู่เห็นอยู่ AI ผิดโดนเหมือนกัน
ได้มีโอกาสเชิญไปนะพี่นะ
วันนี้ขอบคุณพี่อาร์มมากๆที่ได้มาบอกมุมมองชีวิตแล้วก็เส้นทางชีวิตบางทีหนูไม่รู้ว่าหลายๆคนช่องหนูเนี่ยเคยได้รู้หรือว่าทราบหรือเปล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพี่อาร์มแต่ว่าวันนี้ขอบคุณมากๆพี่อาร์ม
ขอบคุณมากครับ ครับ ยินดีครับยินดีมากเลยครับ
นะฮะกับรายการครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต ของหนูอยากไปออกโอฮาน่า
โอ้ได้ครับยินดีเลยครับพี่ ก็ฝากแฟนคลับพี่โก้ด้วยกันนะครับผมอาร์มโอฮาน่าครับเผื่อยังไม่รู้จักช่องโอฮาน่าช่องบ้าบ้าเด้มากกว่ารอยยิ้ม
โอ้โหช่องพี่ใหญ่กว่าหนูตั้งเยอะไม่มีใครไม่รู้จักบ้าบอ
หรือใครถ้าเกิดเห็น thumbnail หรือว่ารูปปกแล้วมาดูเพราะว่าผมก็ฝากกด subscribe ให้ช่องพี่โก้ด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับพี่อาร์มขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ
ซูซูกิมอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo 2025 เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา SuzukiFronx MAINTENNANCE PACKAGE นานถึง 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับดอกเบี้ย 1.99% สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับซูซูกิ